ตอนนี้มีอีกหนึ่งข่าวนะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ไม่คาดคิดนะฮะหลังจากที่คุณวุ้นเส้นและคุณชาคริตเนี่ยทั้งคู่ได้ตัดสินใจเซ็นใบหย่าวันนี้คุณวุ้นเส้นจะมาเปิดใจกับข่าวที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ขอต้อนรับคุณวุ้นเส้นครับสวัสดีครับ
วุ้น
สวัสดีคร
วุ้นหัวัเราะอะไรพี่ไม่ได้เจาะลึกมาก
บโอ้
โอเคโอเค
ใครจะถามดีใครจะถามดี
เปิดได้แบบดูจริงจังมากแล้วก็แบบอืมจ้า
ฮะ วุ้นเมื่อกี้วุ้นเดินมาบอกแจ็คว่าเฮ้ยทำไมหอมหอมหอมตัววุ้นน่ะ
เอาไม่ใช่
เออเออ
วุ้นหอมอ่ะ
ผมเหรอ
ได้กลิ่นด้วยเหรอ
หอม
กินตัวหอมมากพี่หอม
หอมมากไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนของวุ้น
ขอบคุณที่วุ้นมานะเราเหม็นกันอยู่นานเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
วุ้นตอนนี้ไงโสดก็โอเคเนาะ
โอเคพี
happy ดี่มีความสุข
ก็ happy ดีก็ใช้ชีวิตปกติค่ะแล้วก็หลังจากนี้มันก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองไป
อือฮึ
อืม
เออ
เออ
อย่างนี้ยังยังคุยเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไหมครับ
ยุ่งกับเขาอีก
เป็น
เนี่ย
อืม
ก็ถามตามเนี่ยถาม
<laughs> ก็คุยกันคุย
ยัง
ตาม
กันแต่ไม่ได้คุยกัน
คุยไลน์กันไหมยังถามถ่ายไหม
คุยคุยไลน์เหรอ
คุยไลน์
Good morning
เรื่อง
<laughs>
ส่งสติกเกอร์มีมาส่งสติกเกอร์
ก็ไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้นน่ะแต่ว่าก็ก็มีแบบว่าทักทายกันบ้างอะไรเงี้ย
เรายังเป็นเพื่อนกันได้
เป็นเพื่อนกันได้ค่ะทุกอย่างมันก็แบบ
อืม
ก็ต้องดำเนินต่อไป
เพื่อนกลุ่มโอไงอืมว้าเพื่อนกลุ่มโอ
เออกลุ่มเดียวกันนี่ใช่ไหม
อ๋อกลุ่มโอ
อ่า
คุณโอ
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้
กลุ่มโอ
เหรอ
ก็จะเห็นน้องวุ้นเส้นเนี่ยก็ไปต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไปทำบุญด้วย
ไปเยอะมากเลยค่ะช่วง
เออ
จริง
นี้ชีพจร
อืม
ซักเสื้อผ้าทันเหรอแม่บ้านอ่ะ
ลงเท้า
<laughs> เนี่ย
ก็แบบซักแห้งบ้างอะไร
หลายชุดมาก
สาย
เพราะว่าอะไร
บ้าง
บุญนี่สายบุญ
เราเราเราทำงานมาเยอะหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบเราไปพักใจหรือยังไงน้องวุ้น
คือก็จะเป็นแนวแบบเหมือนว่างด้วยไงช่วงนี้ช่วงนี้
อ่า
จ้ะ
ว่างกันบ้างไหมคะที่
ว่าง
ว่าง
ผ่านมา
ค่ะ
ว่าง
<laughs> ก็ว่างกันหมดเลยเราก็เลย
เออ
ครับ
แบบเออคิดว่าใช้ช่วงนี้แล้วก็เออพักผ่อนให้เต็มที่ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีหน้าจะได้แบบว่ามาลุยงานเต็มที่หน่อย
เต็มที่เออ
แต่ว่าอะไรรู้ไหมไม่ว่าจะเจอวุ้นในเวลาไหนเนี่
อ่า
ครับ
ยไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะมากจะน้อยจะขึ้นจะลงวุ้นสดใสสวยอยู่เสมอมาก
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
จริง
ก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณพี่อ้น
ๆอ๋อ
จริง
คุณหักศอกกันเร็วมากเลยอ่ะ
โอ้ เออปั๊บเข้ามา
พี่
โกยเข้ามาตรงนี้
พี่ใช้อะไรดูแลตัวเองครับ
เออ
ใช้อะไรดูแลตัวเองเหรอคะจริงๆก็ถ้าหลักๆเลยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละเราก็ต้องแบบพักผ่อนเต็มที่
อ่า
ครับ
ออกกำลังกายนอนให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่นั้นมันอาจจะยังไม่ไม่เด้งเต็มที่ไง
อืม
อืม
เพราะว่าอยู่ในวงการเราต้องเจอแบบพวกแบบแต่งหน้าไฟเฟยอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีตัวช่วยที่แบบมันทำให้เรารู้สึกแบบไบรท์ขึ้นแล้วก็เป็นต้องเป็นแบบว่า
อืม
เหมือนผลิตภัณฑ์ที่มีสารที่สารสกัดที่มันตอบโจทย์กับเราได้จริงๆอ่ะ
อ่า
ครับ
เพราะว่าอย่างวุ้นเนี่ยเป็นคนที่แบบแต่งหน้ามาตั้งแต่โหอายุแบบยังไม่ถึงยี่สิบเลยอ่ะเป็น
โอ
อื้ม
สิบปีแล้วอะที่เราแบบใช้
แล้วแต่งตลอดเลยนะ
แต่งตลอดแล้วก็แดดเมืองไทยมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่
อ่าจริง
จ้ะ
เซลล์อะไรต่างๆมันก็เริ่มสึกหรอไปอายุก็มากขึ้นเราก็เลยต้องหาตัวช่วยที่แบบมันตอบโจทย์จริง
อืม
แล้วมาเจอตัวนี้อืมเออ
แต่ว่าตอนนี้เจอตัวช่วยที่ตอบโจทย์แล้ว
ๆเจอแล้วนะคะก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเลยนะ
ไหนแนะนำหน่อยสิ
อ่
คะ
ตรงนี้แหละครับ
า
เซนามาริน Plankton Water Serum Concentrate นะ
นี่
เป็นเซรั่มใช่ไหมคะ
คะซึ่ง ใช่เป็นเป็นน้ำตบอะค่ะน้ำตบจากเกาหลี
น้ำตก
น้ำตก
น้ำตบไม่ใช่น้ำตกนะคะน้ำตบ
คือ
อ๋อได้ยินว่าน้ำตกจริงๆอ่
ไม่น้ำตกแบบตกอย่างเงี้ยนะ
เออลองลองเอามาตบหน้าแจ็คได้นะ
า
ได้คือเขาบอกว่าแค่เทเซรั่มนะครับแล้วก็ตบหน้า
คะแล้วอยากจะตบไหมคะ ใช
เออ
่
เบาๆนะฮะ
ค่ะ
เออ
อันนี้หน้าก็จะใส
เอ๊ะส่วนผสมเขายังไงมีอะไรบ้างอะวุ้น
ใช่ อันนี้อันนี้ชื่อชื่อบอกเลยว่าเป็นแพลงก์ตอนเคยได้ยินแพลงก์ตอนไหมแพลงก์ตอนเนี่ยจะมี
จ้ะ
สารสกัดที่ช่วยเพิ่มพลังงานกับเซลล์เซลล์ที่
อ่า
ซ่อมที่เรามันสึกหรอไปอะที่อย่างที่บอกว่าใช่ซ่อมแซมให้มันแบบตื้นขึ้นอุ๊ยนี่ตบจริงๆเลยใช่ไหม
เออก็จะช่วยซ่อมแซมใช่ไหม เออ
คือต้องลองใช้เพราะว่าจริงเป็นคนผิวหน้าเนี่ยคือหนึ่งแพ้แล้ว
แจ็ค
ไม่เมื่อ
ก็อยากจะ
เออเออ
กี้มันตบเปาแจ็คต้องตบอย่างนี้
เออจะ
อ๋อ
อ่า
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
แรงไปเหรอแรงไปเหรอ
เอาตบตบ
แรงไปเหรอ
คือแจ็คเขามีความคาดหวังว่าลูกค้าจะมาจ้างให้เขาลงไอจี
นี่ไง เออเออ อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้เดี๋ยวอาจจะ
เออเขา
เนี่ย
ได้
ทำ
ไม่แล้วมันต้องตบขนาดไหนอะตบแบบอาป่ะแรงไปป่ะ
เนี่ย เดี๋ยวแบ่งให้จบ
และอาจจะลองไปตบเบาๆ
ต้องตบยังไง
อ๋อตบเบาๆอ๋ออ๋อ
ก็ได้ค่ะตบเบาๆแล้วก็แบบว่า ก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สดชื่นใช่พอตบแล้วมันก็จะสดชื่นเพราะว่า
อ๋อสองเวลา
<laughs> นี่ก็ตบแรงไป
โหนี่ถ้าซื้อไปนี่ที่บ้านดีใจเลยนะ
ทำไมอ่ะ
จะมาขอตบให้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือหลังหลังจากเราล้างหน้าเช้าเย็นเราก็ตบเบาๆอย่าง
คุณคุณ
ใช่ใช่หลังจากล้างหน้า
นี้เนาะ
อืม
ตบแล้วก็อาจจะทาครีมอะไรหลังจากนั้นนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็จะมีสาหร่ายสาหร่ายทะเลสี่สายพันธุ์
ฮะ
อ๋อมีสีสายพันธุ์ด้วย
มีสี่สายพันธุ์เลยน้อยกว่านี้ไม่ได้
สี่สายพันธุ์เลย
น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สาหร่ายทะเลเนี่ยประโยชน์ก็คือช่วยลดไขมันใต้ผิวหนังอะไรเงี้
จ้ะ
ครับ
ยค่ะที่แบบทำแล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นส่วนสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นสารที่ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอักเสบอะไร
อืม
เออเอาเหมาะ
ต่างๆ
ค่ะ
เหมาะ
อันนี้ดีมาก
ดีเพราะสาหร่ายมัน work ไง
ยังไม่หมดนะ
คุณคุณไม่ต้องทำมือเป็นตุ๊ดก็ได้คุณ
อ๋อ เหรอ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 
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
พี่เคยได้ยินนี้แบบแอสตาซันติน
เออเออ
จะมีในสาหร่ายสีแดงค่ะอันนี้ก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
อะไรอ่ะ อ่
อ่า
ต่างๆแล้วก็ป้องกันพวกแสง
า
ยู วี แสงแดดที่เราต้องเจอกันทุกๆวันนะคะ
จริง
อ่า
สีเขียวก็มีนะคะสาหร่ายสีเขียวก็ตามมาค่ะ
ช่วยอะไรช่วยอะไร
อันนี้นะคะก็ช่วยสังเคราะห์พวกคอลลาเจนอิลาสตินที่แบบทำให้เรามีริ้วรอย
อ๋อ
วุ้น
อืม
<laughs> ริ้วรอยเยอะมาก
วุ้นพูดกับพี่สิ ถ้าพี่สนใจจะใช้พี่สามารถให้สามีใช้ด้วยได้ไหม
ได้คือเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่อ้น
เออรับครูรับครูเออรับครู
แล้วงานคู่
เฮ้ยให้เพื่อนด้วยดิให้เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีแน่นอน
เออ
ให้เพื่อนด้วยให้เพื่อน
เป็นกลุ่มเพื่อน
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้
ได้หมด
อืม
คน คนท้องยังใช้ได้เลยค่ะ
เอาเหรอ
ใช้ได้หมดทุกอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัย
ไม่แพ้
แน่นอนใช่
ไม่แพ้นะฮะ
อุ่นอุ่นใช้เรารู้สึกว่าแบบเออทำไมแบบมันดูสดใสขึ้นอ่ะคือจากหน้าเราที่แบบเรา <laughs> ใช้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอลองใช้แบบเดียวเราก็รู้สึกว่าแบบเออหน้ามันตื้นขึ้น
โอ้ my god
เห็นสาวเกาหลีปะล่ะหน้าเด้ง
ถามก็โอ้หน้าเด้ง
ตึงเลย
นั่นเนี่ย
เอาป้าเลยปะ
นี่คือไม่ไม่ไม่
ไม่ตึงเมื่อกี้ตึงจากที่เราตบแรงอืม
เอาเหรอ
เออ
ไม่ใช่แล้วคุณ
วุ้น ถ้าวุ้นบอกว่าดีพี่จะลองเพราะว่าวุ้นเนี่ยเขาถ้าถ้าถ้าไม่ดีจริง
เออ
ด
เขาจะไม่เอ่ยออกีมา
พี่อ้นไม่ดีได้ไงได้รับรางวัลด้วย
ได้รับ
เอ
เอ
รางวัล
อ
ครับ
อ
Lemonade Award สองพันสิบหกนะนี่ก็เป็นสุดยอดเซรั่มบำรุงผิวให้อ่อนเยาว์
เป็นไง เห็นปะล่ะ
แปลว่าทุกผิวหน้าใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมด
จ้ะ
อ่
ใช้ได้หมด
อาไก่เนี่ย
า
ไม่แพ้ด้วย
เนี่ยอาไก่ก็ใช้ได้ว่านะ
เป็นคนหน้าแห้งเบาๆ
อืม
เหมาะ
อืม
นี่ไง
เลยเนาะ
ได้ไหม
แล้วจะชุ่มชื้นแล้วก็แบบว่าพวกปัญหาต่างๆริ้วรอยสิวอะไรที่ปัญหาที่พวกเรามีทุกอย่างเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันเริ่มมาแล้วแดดแดดเมืองไทยเนี่ยนะบางทีมันมันไม่เหมาะกับ
เห็นผลไวด้วยใช่ไหมเห็นผล
แรงมาก
หน้ามันเหมาะกับผ้าห่มมากกว่า
ใช่
เหมาะกับผม
คือต้องตากเพราะมันแดดแรงมากไงมันต้องมีใช่มันต้องมีตัวช่วยไง
คือเอาเอามาคุมหน้าดีกว่าใช่ไหม ใช
อันนี้ยอมรับ่นะคือถ้าเป็นของเกาหลีเนี่ยเขาเก่งเรื่องเครื่องสำอางจริงนะทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
จริง
ตอนที่ไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยเพื่อไปซื้อเครื่องสำอางเลยนะ
นี่ไงไปโกยมา
อันนี้อีกอันนึงไม่ต้องไปถึงที่นู่นละซื้อที่เมืองไทยก็
อืม
สั่ง
มี
ถูก
เลย
และแนะนำให้แบบ
ต้อง
มี
พวกแบบดาราพวกเพื่อนๆใช้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบ
เออ
ชอบใช่ไหม
รู้สึกแบบเฮ้ยดีขึ้นเยอะเลย
มีโปรไหมโปรโมชั่นอ่ะ
เออโปรโมชั่น
มีมีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นเซน่าแพลงก์ตอน
ครับ
water serum นะคะ
จ้ะ
ปกติ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับ
อืม
พิเศษเหลือ หนึ่งพันห้าสิบบาทเองอืม
หรอ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งพันห้าสิบบาทอู้
เออ
ลดไปเยอะมากแล้วหนึ่งขวดใช้ได้สามเดือนนะพี่
ลดไปเยอะนะอ่า ครับ
ครับผม
ใช้ได้เยอะใช้ได้นาน
เออ
อืม
เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สามนะครับเก้า เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ เก้านะครับหรือ
จ้ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หก สาม สองนะครับผมหรือไลน์เลยครับพี่อ้นครับ
เออหรือไลน์ add ไลน์ add ไลน์ไปได้นะคะ
ใช่ครับผม
แอสเซน่าออนไลน์
ใช่แล้วครับผม
จ้ะ ถ้าบอกว่ามาจากวุ้นแล้วเหลือพันถ้วนได้ไหม
อีกห้าสิบบาทให้เขาไปเถอะคุณ
อืม
ไอ้
อีกห้าสิบบาทให้เขาไปให้เขาไป
เอาเหรอค่าส่งเนาะพัสดุ
ถามเจ้าของอยู่แถวนี้
เจ้าของไม่ฮะ
<laughs> เป็นไงแห้งยังคะ
ดีพี่ดีพี่เพราะว่าหนึ่งคือปกติเป็นคนไม่ค่อยใช้ครีมนะแต่มัน
เออ อืม
อ่า
ใช้แล้วมันนุ่มก็เห็นผลทีนะครับผม
วุ้นสินค้าดีๆแบบนี้ฝากบอกพี่เจ้าของด้วยนะว่าพวกเราก็รับลงไอจี
ครับ เออ <laughs> บอกโปรโมชั่นอีกทีนึงได้ไหมฮะ
ผมว่าย้ำโปรโมชั่นดีกว่า
ย้ำย้ำโปรโมชั่นหน่อย
เออ อ่าน้องแจ็ค
หนึ่งขวดนะครับปกติราคานะครับนี่ฮะหนึ่งขวดนะครับ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับพิเศษวันนี้นะครับลดเหลือ
ครับ
หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้สามเดือนนะครับเบอร์โทร
อืม
ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ เก้า นะครับหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หก สาม สอง ครับผม
เออ
หรือจะไลน์ไปได้นะครับที่เซนาออนไลน์
add มี at ข้างหน้าด้วยนะคะ
yeah นะครับผม
อืม
ครับ
เอาแล้วอยากจะหน้าสวยเปล่งปลั่งแบบน้องวุ้นก็รีบโทรไปนะฮะซื้อกันได้
ศูนย์เก้าสาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หก สาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับผม เก้า หก สาม สอง ครับผม
นี่ไง
รายการสดก็อย่างเงี้ยเนาะ
ไม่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 ได้เกี่ยวกับรายการสด
ใช่ครับ
เอาเหรอ
มันเป็นอย่างนี้ทุกวัน
เกี่ยวเกี่ยวตัวผมเกี่ยวกับตัวผม
มันไม่ได้เกี่ยวกับรายการเลยว่าสดไม่สดมันก็ผิดพลาดอย่างนี้ตลอดแต่ว่ามันเป็น character ของแจ็ค
ถูกต้องครับผม
ครับ
นี่นะฮะอ่ะขอบคุณ
อ่ะขอบคุณน้องวุ้นด้วยนะที่แวะเวียนนะสิ่งดีๆ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
มาฝากกันขอบคุณ
คุณวุ